ขาโตภะคะวตาธัมโม ทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโกวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยะมีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทังจตาริปุริสยุคานิอาทปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโต วกสังโฆอาหุเนยโย หุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริ ดิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาชาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวา ตัวภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก
กาลิ
โกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก จัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทางจตาริปุริสยุคานิอาทาปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโต วกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย กิเนยโยอัญชริกาลดิโยนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติติปิโส ภวาอะระหังสัมมา พุทโธวิชาจารณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโต วตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก จัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน วะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ที่ทางจตาริปุริสายุคานิอาตปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโต วกสังโฆอาหุเนยโย หุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลี นิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ตอนนี้ก็จบ ในการเวียนเทียนในวันศีล แรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ดในวันนี้ก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้